ขณะนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งได้หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ครับเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับที่จะได้มีโอกาสไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครซึ่งว่างเว้นมาถึง 9 ปีเลยทีเดียวที่ไม่ได้มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นนะครับ
อยากจะได้คนทำงานจริงๆนะครับเข้ามาทำงานครับ
เนาะ มีสิทธิ์ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยรู้สึกไงตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
ครับมาลงเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
ก็หวังว่าประชาชนคงจะตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ความปลอดภัยในแง่การแพร่ระบาดของโรคโควิดเพราะว่าทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งกทมคือท่านปลัดกทมนี้ก็ได้คุมเข้มแล้วก็ เรื่องการจัดหน่วยให้ถูกตามแผนผังการจัดหน่วยป้องกันโควิดก็ได้เน้นย้ำไป ทุกๆหน่วยแล้วครับ
วันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยนายอนุชาจันสุริยาที่ปรึกษาประจำประธานกรรมการการเลือกตั้งและนายสำราญตันพานิชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร โดยมีผู้บริหารข้าราชการประจำกรุงเทพมหานครร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยในเช้าวันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งและนายอนุชาจันทร์สุริยาที่ปรึกษาประจำประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งและให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลายเขตเลือกตั้งทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร
คนที่ต้องทำงานนะครับที่เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นลูกจ้างเนี่ย สามารถขอผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างออกมาใช้สิทธิ์ได้นายจ้างต้องให้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อาสละเวลานิดหนึ่งขออนุญาต ผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างหน่อยนะครับ
นี่ครับ เมื่อพี่น้องประชาชนมาตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งพร้อมกับรายชื่อนะครับ จะมี เจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ผ่านแอป Smart Vote ป่ะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับ จะมีการตรวจสอบรายชื่อนะครับ เอาบัตรประชาชนมาดู ครับเนี่ยครับ ก็จะพบว่าอยู่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะครับ รายชื่อลำดับที่เท่าไหร่นะครับ จะมีปริ้นออกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ หน่วยที่4นะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เรามาร่วมกันเป็นพลังพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยด้วยการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าสิ่งที่เราอยากจะให้บ้านเมืองเราพัฒนานั้นจะมีการพัฒนาอย่างแน่นอน เริ่มต้นที่ตัวเรา สวัสดีครับ